น้ำต้นหน่อยครับ
นี่ครับโจเซฟจิมนนท์ครับ
ครับผมโชคพิกาด
ร้อยสามเจ็ดครับ
มาสอบเกินไป
จุดสี่
จุดสี่นี่สบายไหม
ครับ
สบายนะ คุมมากี่โลครับก่อนหน้านี้
ก็สี่ห้าโลครับ
สี่ห้าโล ต่ำสุดหรือยังตอนนี้ร้อยสามเจ็ด
ตามสุด
เริ่มเต็งหรือตึงแล้วเนาะวันนี้เจอใครครับ
ครับ จรวดศึกครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเห็นรูปร่างพี่เขายัง
ก็เห็นแล้วครับ
เป็นไงเขาความใหญ่อย่างนี้เราแก้ไงดี
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
เราจะไปเวทีนะซ้อมอยู่ที่
จิมนนท์ครับ
กี่วันแล้วครับทั้งหมดเลย
ก็สองอาทิตย์ได้ครับ
ไฟต์นี้สองอาทิตย์ได้นะครับ ก็มีใครช่วยบ้างที่ค่าย
ก็มีเพชรกาฟิลแล้วก็ แล้วก็ดาวแล้วก็อีกหลายคนครับ
ครับผมแล้วล่าสุดชกที่ไหนมา
ลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นชกพิกัดเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดนะ วันนี้สามเจ็ดก็บีบนิดนึง
ครับ
คิดว่าฝีมือดีกว่าไหม
นี่ก็สูสีครับ
สูสี อ่าเขามีอะไรน่ากลัวบ้างจรวดศึก
ก็แข้งซ้ายครับ
อ่า เราแล้วเราชอบไหมเนี่ยเจอมวยซ้ายเนี่ย
ก็ได้ครับ
ก็ได้หมดเนาะอายุไหนแล้วครับ
ครับ สิบแปดครับ
คนจังหวัด
เอ่อ ประเทศสโลวาเกียครับ
เออ <laughs> ลืม คนประเทศอะไรนะ
สโลวาเกียครับ
สโลวาเกีย อ่า พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นร้อยครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับ
ครับผมมีโชคพิกาด
ร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์
มาสอบเกินไปครั้งแรกเท่าไหร่
จุดห้า
จุดห้านะ ก็ลดชุดเดียว
ใช่ครับ
สบายๆ น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับก่อนหน้านี้
ก็สองโลสามโลครับ
สองสามโลนะครับ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ค่ายทหารครับ
อ๋อซ้อมที่ค่ายทหารอยู่ที่จังหวัด
ค่ายเกียรตินาวี สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
สัตหีบ เป็นค่ายอะไรอะ
ค่ายทหารครับ
ค่ายชื่ออะไรมีชื่อไหม
ก็ค่ายเกียรตินาวีนะครับ
ค่ายเกียรตินาวีที่สัตหีบเลยผู้บังผู้ซ้อมหลัก
ใช่ครับ
ๆ มีใครบ้างที่ค่ายทหารตอนนี้
ก็มีหลายตัวมีเสือเพชรตัวหนึ่งก็มีเยอะครับรุ่นพี่
อืม ก็มีหลายคนนะ
ครับ
เออ เราตอนนี้น้ำหนักร้อยสามเจ็ดนี่ตึงหรือยัง
ก็ยังลดได้อีกครับ
ยังลดได้อีก คิดว่าทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ก็ร้อยสามห้า
สามห้ายังพอไหวนะ วันนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับโจเซฟครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลย ก็เห็นเขาวิ่งแล้ว ได้ได้ยืนใกล้ๆเขายัง
ยังเลยครับ
ยังเลย แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยอะไร
ก็ไม่เดินตีเข่าครับ
อ่ามวยเดินตีเข่าอะแล้วเราจะแก้ไงดีวันนี้เจอทรงคล้ายๆกัน
ก็น่าจะเล่นฝีมือดู
เล่นฝีมือนะ
จังหวะ
เออนะครับผมแล้วก็ล่าสุดชกที่ไหนมา
ก็ชกที่นี่ครับอตก
เป็นไงวันนั้น
ก็แพ้ไอ้ธงสยาม
แพ้ธงสยามนะวันนั้นซ้ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
แกมแก้ไม่ตกเลย วันนี้ก็เจอซ้ายอีก
ครับ
หนักใจไหม
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
เออ ก็น้ำหนักนี้สบายอยู่ ก็เจอทรงนี้ซ้ายเหมือนกันก็ไม่มีปัญหา
ใช่
แก้ไปหน้างานนะครับอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยหกสิบห้าหก
พื้นเพเป็นมวย
มวยจังหวัดฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยประมาณกี่ไฟต์นะ
ก็ ร้อยกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อืม เอาไปปล่อยเท่าไหร่นะ
ไปปล่อยหกสิบสี่หกสิบห้า
โอ้โหถือว่าไม่เยอะนะ
ใช่ครับ
ใช่นะ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ